ทำธุรกิจให้ปังด้วยพลังออนไลน์ by บอสหมูค่ะ บอสหมูก็เหมือนหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งโลกมีการเปลี่ยนผัน โดยเฉพาะการทำออนไลน์บอสหมูอาจจะเหมือนหลายคนที่ตอนนั้นเนี่ยเราปรับตัวไม่ทัน การทำออนไลน์บอกเลยว่าไม่ยากไม่ยากตรงไหนหรือว่าถ้าเราทำแบบมีการวางแผน เราทำแบบให้รู้ว่าการวางแผนคืออะไรใช่ไหมเช่น ช่อง TikTok เนี่ยเราจะไปดูเลยว่า คนของ TikTok เนี่ยอายุเท่าไหร่ชอบสไตล์ไหน เขาจะไม่ชอบแบบว่าวิชาการจ๋ามากมาย ถ้าช่องสีฟ้า เขาก็จะเป็นเจนสำหรับ 30 ถึง 70 80 เขาชอบอะไรล่ะผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากัน การวางแผนมันมีส่วนกับสถิติและ record มากมาย เอาจริงนะ สนุกมากพอเราเข้าไปดู พอมีการวางแผนปุ๊บเราจะรู้แล้วอ่ะขึ้นบันไดที่1นะขึ้นบันไดที่2นะมันมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วออนไลน์ มันเหมือนอะไรรู้ไหมคุณ มันเหมือนเราเปิดร้านค้าที่อยู่ตรงไหนก็ได้ทำเลไม่เกี่ยว ตอนนี้เนี่ยคุณจะอยู่ตรงไหนของโลกก็ยังได้เลยในการทำตลาดออนไลน์ แต่ตัวบอสหมูเนี่ยบอสเปิดหลายร้านค้าด้วยเช่น ถ้าแอปสีฟ้าบอสหมูก็จะเปิดหลายร้านของแอปสีฟ้า เปิดมันทุกช่องทาง แต่ทุกช่องทางเนี่ยมีการวางแผน เช่น ถ้าเป็นแอปนี้เราต้องโพสต์วันละกี่รอบ โพสต์เรื่องอะไรเขาชอบเรื่องอะไรล่ะ เราก็ต้องหันซ้ายหันขวา ไปดูว่าเอ้ยตอนนี้เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เราจะไม่อยู่ในกะลาของเราแน่ๆ ขายได้24ชั่วโมง ขนาดเราหลับนะคุณ ก็ยังหาเงินได้อะตี 3ตี 4ตี 5ลูกค้ายังกดสั่งของเราปึ้งปังปึ้งปังตอนนั้นอะ บริษัทเราเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเราอยู่ในจานดำเป็นหลัก หรืออยู่ในช่องฟรีทีวีเป็นหลักโฆษณาเดือนเป็น 10 ล้าน ยังไม่เท่ากับจ่ายเดือนละแสนตอนนี้เลยค่าโฆษณาบอกได้เลยว่าโหปังต้องขอบคุณที่ออนไลน์เข้ามาอยู่ในชีวิต เทคนิคการหาคอนเทนต์ในนี้เป็นประหารโลกแตกมากเอาจริง เทคนิคการหาคอนเทนต์ไม่ต้องอะไรเยอะ เราถนัดเรื่องอะไรเยอะสุดแหละอย่างบอสหมูถนัดเรื่องธุรกิจใช่ไหมบอสหมูก็จะคุยแต่เรื่องบอสหมูก็จะมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องธุรกิจเยอะหน่อยบอสหมูก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเยอะหน่อยแล้วก็การขายของบอสหมูหัดแล้วก็หัดและหัดหัดอะไรล่ะแม้แต่การออกหน้ากล้องเนี่ยเข้าหน้ากล้อง21วันซ้อนเลยแล้วหลังจากนั้น21วันเก่งไหมยังค่ะคุณขา21วันซ้อนเนี่ยเราทำจนกระทั่งครบ 10,000 ชั่วโมงอะ นั่นคือเราจะเชี่ยวชาญด้านนั้นๆเลยพูดหน้ากล้องหรืออะไรเนี่ยบอสหมูก็จะซื้อคอร์สออนไลน์บ้างเรียนฟรีตาม YouTube บ้างอะไรบ้างไม่ใช่ออกหน้ากล้องเลยจะมาพูดเนียนไม่คุณเชื่อไหมว่าวันนี้ถ้าฟังบอสหมูแบบนี้นะอีก3เดือนข้างหน้าหรืออีกปีข้างหน้าเนี่ยบอสหมูจะเก่งกว่านี้แน่นอนบอกได้เลยว่าวันนี้การที่ไม่ทำออนไลน์เนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวเราทุกวันนี้ซื้อของทางช่องทางไหนเยอะสุด คอนเทนต์อยู่รอบตัวเราเลย อยู่รอบตัวลูกค้า อยู่ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ อยู่ในสิ่งที่แก้ปัญหาลูกค้า คอนเทนต์ง่ายมากค่ะคุณ หลายคนติดเรื่องคอนเทนต์หนูไม่รู้จะพูดอะไร หนูไม่รู้จะยังไง ไปดูคอนเทนต์ของคนอื่นก่อนก็ได้ ว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่อะเขาชอบคอนเทนต์อะไร เขาชอบฟังอะไร แล้วที่สำคัญน่ะ คอนเทนต์นั้นต้องมีประโยชน์กับคนฟังนะ ย้ำ สิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยต้องเป็นประโยชน์กับคนฟังเท่านั้น บอสหมูก็เหมือนหลายๆคนที่เวลาพัฒนาองค์กรเราก็ไม่รู้จะไปพัฒนาจุดไหนก่อน พัฒนายอดขายไหม พัฒนา mindset น้องไหม หรือเราจะพัฒนามุมไหนของน้องก่อน เอาจริงอะทุกสิ่งอย่างเนี่ยวางไว้ บุคลากรหรือน้องๆหรือทีมเราเนี่ยเอาวางไว้ก่อน ยังไม่ต้องเข้าไปพัฒนาเขาสิ่งแรกเลยอะพัฒนาตัวเองให้ได้ก่อน วันนี้เจ้าของกิจการลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองหรือยัง เจ้าของกิจการเนี่ยลุกขึ้นมาให้ความรู้กับตัวเองหรือยัง หรือเจ้าของกิจการมีความพร้อมทางด้านการเรียนรู้ หรือไม่ว่าจากการพูดการทำการอ่านการเขียนเนี่ยมากกว่าน้องในทีมหรือยัง ถ้ายังเนี่ยแนะนำบอกได้เลยว่าหาความรู้ก่อน เอาจริงนะบอสหมูปีนี้ค่าเรียนเป็นล้าน น่าจะปีนเกือบจะ2ล้านเรียนไม่สิ้นปีเลยนะ ค่าเรียนเนี่ยเกือบ2ล้านแล้ว เหมือนวันนี้บอสหมูไปเรียนใช่ไหมพรุ่งนี้บอสหมูก็มาอบรมพนักงานหรือมา train คนในทีมเลย หลังจากที่พอเราไปเรียนวัตถุดิบทางด้านการบริหารหรืออะไรแล้วแต่ในหัวเราเยอะขึ้น เราก็เอามา train กับน้อง เชื่อไหมว่าน้องเนี่ยว้าวมากกับสิ่งที่เราเอามา train กับน้อง น้องในทีมตอนนี้บอกได้เลยว่าเก่งไม่แพ้บอสหมูเลย พอเอามาบวกกันเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่มีใครสู้เราได้เลย สิ่งแรกเนี่ยที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือความสุข ไม่ใช่เดิมไม่มีความสุขนะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือเห็นอะไรก็เป็นโลกสวยไปหมด ความสุขเนี่ยมันผูกกับความสำเร็จจริงๆนะบอกได้เลย แล้วสตังค์อ่ะมันค่อยตามมา ถ้าน้องในทีมมีความสุข เดี๋ยวประสบความสำเร็จเองแล้วสตังค์อ่ะมันจะค่อยๆมา มีน้องโซเชียล อยู่คนหนึ่งเขาก็บอกว่า เนี่ยบอสคะหนูไม่รู้ว่าหนูอ่ะTikTok อ่ะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร หนูเปิดมาหลายรอบแล้วค่ะบอสคะแล้วหนูก็โดนปิดอ่ะโอเค หนูลองไป tear down มาดู แต่ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวพี่ส่งไปเรียนเรื่อง TikTok เลยอ่ะโอเคเราก็ส่งน้องไปเรียน TikTok แล้วเราก็มาอัปเดตกันบ่อยๆเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ TikTok เราขึ้นอย่างนี้เลย อย่าลืมติดตามบอสหมูนะคะ เพราะบอสหมูจะมีสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับพวกคุณทุกเทปทุกช่องทาง แล้วก็ทุกวัน ถ้ากดติดตามคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใครแน่นอนค่ะ